วันนี้มีสปอนเซอร์นะอนันต์ทรัพย์โลหะกิจด้วยนะวันนี้เป็นสปอนเซอร์ 800,000 นะนี่หมดนี่ ตรงนี้เป็นสี ถ้าสมมติว่าสมบูรณ์แบบแล้วจะเป็นแบบนี้นะ คุมงานบอกงานไปด้วยนะ <laughs> ก็เลยโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะร้อนด้วยนะครับผมก็ถือว่าอัดคนเดียวพอถ่ายพอบอกงานไปด้วยเหนื่อยเหมือนกันเยอะเหมือนกันครับถ้าออฟฟิศเสร็จสีแม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหลังใหญ่ไว้ทำอยู่เองด้วยนะครับบางทีก็อาจจะมาทำบ้างเพื่อนๆทุกคนนะฮะได้มาดูได้มาอัปเดตกันนะครับว่าเฮ้ยมัน นี่ไปถูกไว้แล้วก็จะเอามาเท ไว้ตรงนี้นะกองไว้ผมถ่ายคนเดียวอาจจะถ่ายไม่หมดพอนี้ฮะวันนี้มีสปอนเซอร์นะอนันต์ทรัพย์โลหะกิจด้วยนะวันนี้เป็นสปอนเซอร์อันนี้งานที่ว่าไปขนมานั่นดิ หมดยังมื้อนี้มันสุดท้ายบ่ หมดแล้วแม่นบ่ เมื่อวานเหรอนี่ฮะงานผมก็พอดีวันนั้นถ้าจำกันได้วันที่ผมมาถ่ายคลิป ผมมาจำงานไปนี่คืองานตัวนี้นะครับผมซื้อมา ทั้งหมด 800,000 นะนี่หมดนี่ นะครับนี่ครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่า ช่วงล่างของรถนะมีโช้คฝั่งนู้นน่าจะเป็นแหนบนะฝั่งนี้เป็นเครื่องอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ ให้ดู งานเราหน่อยนะครับเราดูความคืบหน้าเสร็จเราก็ต้องดูความคืบหน้าของงานแล้วด้วยนะครับผมทำเกี่ยวกับทุบรื้อถอนก็ทำนะครับเหล็กเก่าใหม่มือสองก็ทำอะไรที่เกี่ยวกับโลหะผมทำหมดนะครับ ใครมีกิจการที่ทำเกี่ยวกับเหล็กโลหะ ผมรับซื้อหมดทุกอย่างเลยนะครับเนี่ย นี่จะเป็นเครื่องยนต์ที่เหมามาผมเหมามานะครับบางส่วนก็ขายไปแล้วนะครับเกี่ยวกับรถ ก็เช็คดูตัวไหนใช้ได้ก็ขายใช้งานนะอันไหนขายไม่ได้ขายเป็นเศษขายเป็นอะไหล่ไป นะครับนี่ ช่วงล่าง ส่วนหลังนี้เดี๋ยวทานะแต่ยังไม่ได้ทาสี นี่ครับ ให้ดู มุมภายนอกหลังของแม่นะครับเก็บสีเรียบร้อยหลังบ้านหรือข้างบนนะ แล้วก็มองออกไปตรงนู้น ตรงนี้เป็นสีหลังของลุงนะครับ ตรงนี้ยังไม่ทานะ ทาแค่ด้านล่างเข้าไป ลองเปิดเข้าไปดูหน่อยสิ อึ๊บ โอ้โห ข้างล่างครับ สวยงามฮะ สีขาวสลับกับสีเทาเข้ม นะครับ ก็ยังมีเก็บงานนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บงานกันยังไง นะครับ นี่ในส่วนหลังของลุงนะครับนี่ โอ้โห หลังของลุงทาสีเรียบร้อยในครัว นะฮะ อันนี้ส่วนจริงๆหลังของลุงอีกคนหนึ่งอยู่นะ อันนี้แบ่งได้เป็น2โซนนะฮะ ก็จะมีเดี๋ยวตรงนี้ทำห้องนอนอีก1ห้องนะ ไว้เผื่อ ให้ญาตินอนนะครับ เนี่ยข้างนอก เรา ไปดูตรวจสอบงานฝ้าหลังของคุณแม่กันดีกว่าครับ ทาฝ้าหลังแม่โอ้เรียบร้อยสวยงาม โอ้โห วันนั้นมายังไม่เสร็จเลยครับ วันนี้มาเสร็จเรียบร้อยครับฝ้า เก็บสีเรียบร้อย โอ้โห แม่สั่งทำประตูพร้อมเลย นะครับ อันนี้ดูห้องลูกชายหน่อย โอ้โห ห้องเตาไอรอน เดี๋ยวอาจจะทาสีใหม่ให้ลูกหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน นี่ห้องแต่งตัวของแม่ ว้าว เก็บงานดีอยู่นะ อันนี้ห้องของแม่นะครับ เดี๋ยวเอาเตียงมาใส่แล้ว ห้องน้ำยังไม่ได้รีโนเวทนะ เดี๋ยวดูว่าแม่จะแบบไหน นี่ห้องของแม่ ถือว่าโอเคเลยครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูหลังของลุงกัน บ้านก็จะทะลุกันหมดกับทุกหลังเลยนะ โอเค เดี๋ยวดู งานสีตรงนี้หน่อยระวังตก โอเค งานสีตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ อย่างนี้ เป็นภายนอกทาสีขาวใหม่สีขาว เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังของป้ากัน โอ้โห นี่ อันนี้หลังของป้ากับลุงนะ อยู่ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็นลุงอีกคนนึงอยู่นะครับ ญาติเยอะครับผม โอ้โห สวยงามเหมือนกันนะหลังนี้ ฝ้าเสร็จเรียบร้อย ช่างฝ้าค่อนข้างจะทำงานเร็วเหมือนกันนะครับ ทำแค่วันสองวันก็เสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นห้องนอนของลุง นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นห้องนอนของลูกชายลุงนะ อันนี้ก็เดี๋ยวทำห้องเพิ่มอีกห้องนึงนะ ไว้รับแขกต้องทำไว้หน่อยพอดีญาติเยอะ นะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคนะสำหรับงานฝ้าวันนี้ผมค่อนข้างที่จะพอใจนะ แต่ว่างานเขาเร็วไปหน่อยเร็วจนผมไม่รู้จะวางแผนยังไงแล้ว นะครับ ขอบเสร็จแล้วนี่ถ้าสมมติว่าสมบูรณ์แบบก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นรั้วนะ ว่าเดี๋ยวให้ช่างเขาเก็บสีเก็บงานแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนะ ครับนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของวันนี้นะฮะความคืบหน้าคร่าวๆนะที่ผมเดินดูนะครับก็เห็นความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็อาจจะได้ภาพที่สวยบ้างไม่สวยบ้างเพราะวันนี้ผมถ่ายคนเดียวนะฮะแล้วก็ต้องคุมงานบอกงานไปด้วยนะ <laughs> ก็เลยโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะร้อนด้วยนะครับก็เลยเดี๋ยว หาที่นั่งปิดคลิปสวยๆหน่อย เดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าต่างๆผมก็จะมาลงเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ดูนะครับส่วนวันนี้ถือว่าเยอะนะผมก็ถือว่าอัดคนเดียวพอถ่ายพอบอกงานไปด้วยเหนื่อยเหมือนกันเยอะเหมือนกันครับคนงานก็เยอะนะคนงานช่างเข้ามาเริ่มเข้ามาพร้อมเพรียงกันแล้วความคืบหน้าอะไรมาฝากเดี๋ยวผมก็จะมาลงความคืบหน้าให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะได้มาดูได้มาอัปเดตกันนะครับว่าเฮ้ยมันเกินงบไปยังไงมันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแต่วันนี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเห็นความคืบหน้าถ้าออฟฟิศเสร็จสีแม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูหลังใหญ่ไว้ทำอยู่เองด้วยนะครับบางทีก็อาจจะมาทำบ้างสำหรับวันนี้ผมบักนะฮะไปก่อนนะฮะฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ STYLE BUCK นะครับกดแชร์นะฮะกดกระดิ่งนะฮะกดไลค์กดคอมเมนต์นะฮะติชมยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ในใต้คอมเมนต์ได้ว่าอยากให้มันเป็นในรูปแบบไหนหรือว่าผมเนี่ย ยังต้องปรับปรุงอะไรบ้างแล้วก็ฝากให้ทุกๆคนช่วยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Show me what you got. Show me what you got. Show me, show me, show me what you got.